บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล่าสุด หนึ่งข้อสำคัญ อย่าหาทำ เพราะโดนยึดบัตร ดูเลยคุณพลาดทำไหม ล่าสุดตอนนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้มีการพูดถึงนะครับ ตอนนี้ในเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งนะครับ และผมก็อยากจะฝากทุกท่านเอาไว้ ที่ทุกท่านที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อยู่ในรอบใหม่ก็คือมีบัตรประชาชนนั้นในการใช้สิทธิ์นั่นเองนะครับ มีข้อสำคัญข้อหนึ่งที่ฝากกับทุกท่านว่าอย่าไปทำ อย่าหาทำก็คือห้ามทำ เพราะว่าจะโดนยึดบัตรได้นะครับ ข้อนั้นข้อเดียวก็คือการ กด เงินสดนะครับ เพราะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเวลาใช้เราก็เอาบัตรประชาชนนะครับ ไป ใช้จ่ายที่ร้านค้า เช่นเงินซื้อสินค้าก็ไปที่ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐใช่ไหมครับ และถ้าเป็นเงินในส่วนอื่นเนี่ยคุณก็ไปใช้ไปเอาที่อื่น อย่างเช่นเงินซื้อสินค้า เงินซื้อสินค้า เงินการเดินทาง เงินการเดินทางเนี่ยก็ต้องไปใช้ที่ที่คุณเดินทาง รถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที อย่างเงี้ย ก็ต้องเอาไปใช้ตรงนั้น ส่วนเงินค่าก๊าซหุงต้มก็ต้องไปใช้ที่ตรงนั้นนะครับ ค่าน้ำค่าไฟมันกดเงินสดไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าใช้ไฟฟรีถ้าเกิดใช้ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ยกเว้นค่าน้ำนะครับ ก็ได้ลดร้อยหนึ่ง ก็ไม่มีอะไรนะครับ ซึ่งเงินตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าหลายท่านพลาด มีคนพลาดแล้วนะครับ ไปกดเป็นเงินสด พอกดเป็นเงินสดแล้วโดนรัฐจับได้ ตรงนี้จะโดนยึดบัตรคืน ก็คือเดือนต่อไปก็จะไม่ได้ใช้แล้ว ก็คือโดนยึดคืน เผลอๆเนี่ยโดนยึดคืนไม่พอจะโดนปรับ ให้ไม่สามารถเข้าร่วม สิทธิ์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้อีกเลยนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้คือเรื่องสำคัญ ก็คือสำคัญมากๆ ผมให้เป็นเรื่องสำคัญแบบ ที่คุณจะต้องทราบอย่างด่วนเลยนะครับ ดังนั้นข้อสำคัญข้อนี้ก็คืออย่า ใช้คำว่าห้ามเลยแล้วกัน อย่ามันไม่แรงนะครับ ห้าม กดเงินสด เด็ดขาด เพราะว่าถ้าคุณเกิดกดเงินสด คุณอาจจะโดนรัฐปรับ และยึดบัตรคุณคืนได้ นี่คือสิ่งสำคัญล่าสุดที่นำมาฝากกันสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วฝากกับทุกท่านนะนี้สำคัญมากๆ และอยากจะให้ทุกคนถ้าคุณยังไม่เคยดูคลิปที่ผมพูดถึง มีคนกดเงินนะครับ ได้ถึง ห้าพันห้าร้อย บาทในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่า เพราะว่าเนื่องจากเขาไม่ได้ทิ้งบัตร ถ้าตัวคุณยังไม่ได้ทิ้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่านะครับ อย่าลืมไปดูคลิปนั้นไปเช็คว่าคุณมีเงินเหลืออยู่ไหม เดี๋ยวหลังวิดีโอนี้จะใส่คลิปนั้นเอาไว้ให้ รวมถึงใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วอยากจะเข้าร่วมนะครับ งับเงินเบี้ยเบี้ยผู้สูงอายุนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีการเปิดรับลงทะเบียนแล้ว วิธีลงทะเบียนเนี่ยดูหลังวิดีโอนี้เช่นเดียวกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ